สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมเอาบรรยากาศการเดินสวนสนามของนักศึกษาวิชาทหารมาฝาก อยากบอกว่านี่เป็นหนึ่งหน้าที่ที่ผมได้รับผิดชอบ ประกอบกับว่าผมเคยผ่านการเป็นนักศึกษาวิชาทหารมาก่อน ตอนนี้เป็นครูเลยได้ขึ้นมาเป็นผู้กำกับ สำหรับการฝึกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จบลงไปได้ด้วยดี สำหรับภารกิจในปีนี้ก็เหลือแต่ไปฝึกภาคสนาม เป็นคือจั่งพี่น้องเห็นอากาศเป็นคือจั่งสิฝนตก ก้อนเมฆยกพวกไหลมาจนว่าฟ้าครึ้ม พึมพำเว้าบ่ทันขาดคำฝนก็กระหน่ำมาอย่างแรง ดีแต่การแสดงก็จบลงทันเวลา ออกจากสนามก็กลับมาเปลี่ยนชุด ชีวิตมนุษย์ครูแต่ละมื้อมีหลายบทบาท ตกแลงก็มาย่างตลาดหาซื้อแนวกิน ได้ยิน request มาว่าขอข้าวปุ้นน้ำยาแหน่ แต่ที่แน่ๆเจ้าของก็อยากกินคือกัน ก็เลยฟ้าวจ้านออกมาหาซื้อวัตถุดิบ หยิบเอาจนครบก่อนสิหลบมาบ้านพัก ถูกใจคักก็แม่นองุ่นไข่ปลานี่แหละครับพี่น้อง ต้องบอกว่านี่คือผลไม้อีกชนิดที่ผมมักกินหลาย ราคาขายปีนี้คือมาถูกคักแท้น้อ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรสิมีกำไรบ่หือ คือว่าล่ะครับผมเป็นลูกชาวไร่ชาวนา ก็สิเป็นห่วงเรื่องราคาของผลผลิตทางการเกษตร สาเหตุก็คงสิมาจากพากันปลูกหลาย ขอให้พากันขายดีมีกำไรเด้อครับ เว้าแล้วกลับมาสู่เมนูกินแลงนี้ ซึ่งผมมีความตั้งใจว่าสิเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำยาปลาแดก แต่ว่าอาจสิแปลกแหน่จักหน่อยเพราะว่าผมสิใส่หมูสามชั้นลงไปนำ ยอมรับว่าทำครั้งแรกเลยครับแบบนี้ ตั้งใจว่าสิไปซื้อตีนไก่แต่มันบ่มีเลยได้หมูมาแทน อาจสิเบิ่งผิดแผนแหน่ก็บ่เป็นหยังถือว่าได้สูตรใหม่ ส่วนผลสิเป็นจั่งใดมาติดตามรับชมไปพร้อมกันเลยครับ สำหรับหมูปลาทูต้มทิ้งไว้ก่อน ตอนนี้มาตำเครื่องแกงใส่พริกแห้งพร้อมกระชาย ใส่ลงไปหลายๆหัวกระชายสดๆ แต่บางคนอาจสิจดสูตรมาบ่คือกัน หัวกระชายนั้นอาจจะเอาไปต้มให้สุกก่อน ย้อนว่าผมมักกินตอนกระชายเลยบ่อยากให้เปื่อยหลายเอาไว้ถ้ายำ ตำแบบสดๆใส่ลงไปกระเทียมกับหอมแดง ตำแห้งๆเอาจนพอใจ แล้วจั่งค่อยใส่พริกแกงกับกะปิ หลังจากนี้ก็ให้ตำไปต่อ พอแต่เข้ากันแล้วแนวต่อไปใส่เนื้อปลาทู สังเกตดูดีๆขั้นตอนนี้ให้ระวังก้างนำแน่ แต่ที่แน่ๆผมบ่ได้แกะเองให้ครูบิวซอย ทยอยใส่ลงป๊าดเป็นตาข้นคักน้ำยาผม แล้วตำผสมจนว่าทุกอย่างได้ที่ ต่อจากนี้ก็ไปค้างหม้อต้มน้ำ ตามที่เห็นเลยครับสำหรับวิธีแต่ละขั้นตอน เป็นตาสะออนคักแน่น้ำยาปลาทู แนมเบิ่งดูสีอาจสิบ่เข้มข้น ต้องรอจนว่าน้ำเดือดแตกฟอง ที่พี่น้องมองเห็นตอนนี้นั่นคือผงชูรส ใส่ให้หมดที่ตักมาอย่าว่าหลาย เทลงเป็นสายนั่นคือน้ำปลาแดก ใส่ทัพพีแรกบ่พอขอเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง ถึงขั้นตอนสุดท้ายเติมหวานลงไปให้กลมกล่อม พร้อมกับตักฟองคาวออกจนว่าให้เบิด เกิดเป็นสีสันงามขึ้นมาทันทีเนาะครับพี่น้อง สุดท้ายต้องใส่ผักชีลาวกับผักอีตู่ พี่น้องอาจสิแนมดูบ่เห็นผักชีเด้อครับเพราะว่าผมบ่มี ใส่เท่านี้แหละครับสำหรับผักของผม หมูสามชั้นที่ต้มไว้ตอนนี้ได้เวลาเอามาหั่น ส่วนว่าผักนั้นอยากให้แซ่บต้องเอาไปลวกก่อน แต่ว่าตอนนี้ผมหิวข้าวขอเอาแบบสดๆ ผักก็หมดได้มาอย่างเดียวคือบักถั่ว ครัวครูกอล์ฟมื้อนี้อาจสิบ่สมบูรณ์ปานใด ก็ถูๆไถๆไปก่อนเนาะครับพี่น้อง ที่สำคัญหน้ากล้องก็มัวเพราะว่าผมลืมเซต ถ่ายไปจนเสร็จค่อยมาสังเกตว่าภาพคือบ่ชัดเนาะบัดนี้ คันสิรีไปถ่ายใหม่ก็สายเกินไปเสียแล้ว แนวกินคลิปนี้สีก็อาจสิบ่คมชัดปานใด ขออภัยไว้คลิปต่อไปผมค่อยสิปรับปรุง ยุงก็หลายคักครับพี่น้องยามฝนนี้ ขออนุญาตฟ้าวกินฟ้าวหนีเข้าห้องก่อน ฝากบทกลอนเสียงเว้าของครูกอล์ฟนำแน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้หากมีสิ่งใดผิดพลาดผมก็ขออภัย แล้วขอขอบคุณกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่บ่เลื่อนผ่านรับชมจนว่าจบ พบผมได้ในทุกๆช่องทาง ผ่านการพิมพ์คำว่าครูกอล์ฟ ชาแนล รสชาติแจ๋วอยู่เด้อครับสำหรับข้าวปุ้นหมูสามชั้น ผู้ใดบ่เคยลองต้องเอาไปเฮ็ด กินเสร็จแล้วมื้อนี้ผมต้องขอลาก่อน พ้อกันใหม่ในตอนหน้า ลาแล้วครับ บ๊ายบาย